สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขทุกคนครับพบกันอีกแล้วทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
เฮ้ย
อันบักลา
อะไรมัน
มาเล่นน้ำ เพิ่นได้ยินเสียงแคนเพิ่นย่างมาพ้อเพิ่นเลยมาเล่นน้ำเพิ่นว่าบ้า ความเก่าบ่เล่ามันสิลืมเพิ่นน่ะว่า มากผมก็ได้โอกาสถ่ายคลิปสันตัวพี่น้อง นั่นดิ ถืกบ่ถืกบ่ได้ว่ากันดอกครับแต่ผมก็ยังหลง เอาฟังจักหน่อยเฮา
ลำหยัง
เดินดง
เดินดง
น่าเดินดงเพิ่นน่ะว่าระวังเหยียบน้ำนะบ่ล่ะ เดินดง
มันสิเขาขี้
น่า
หาขี้ได้ป่ะนี่เรียนหาขี้ก่อน
เอาหาขี้ละ
หาขี้ได้นี่
อ้าวฮันนี่โอ
เอาหานี่โอ้
ยบ่ผ่านเลยว่ะ
ย
คนเร็วๆคนสิมาถ่ายคลิปนำเฮา
เอาละกัน
คนสิมาถ่ายคลิป
เอา ละกันเนาะซ้ำพอปานนี้แต่ว่าบ่ได้ดิ เอาละกันเนาะ เอาละกันเนาะซ้ำพอปานนี้แต่ว่าสำหรับที่เขาป่าชมไฟ มันต่ำเกินไปพี่
บ่ตำ
จำบ่
บ่ตำเชื่อไอ้
สูงดิ
สูงเหรอ
แม่น
อ้าวฮันนี่ลิงนั่นเดินเล่นนอนเดิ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 น
ของผมจะเป็น เอาฮันนี่เอาฮันนี่เอาฮันนี่
นั่นมันบ่ตำเด้ เราบ่เคยลำใส่แคนซื้อ
เอา
<coughs> ที่ผู้ชายนี่
ละคะเนาะซ้ำพ่อปานนี้
นั่นเออกระถึกเด้อ
เป๊ะเลยไป
เอาละคะเนาะซ้ำพ่อปานนี้ มันก้อนผมมันเป็นก้อนสับคีแคน
ซับไปหนึ่งบ่
มันสับเป็นหนึ่งมันก็เลย เอาละคะเนาะซ้ำพ่อปานนี้แต่ว่าสำนักสิเขาปลาชมไฟสมมติว่าเป็นขี้แคนอีกขี้หนึ่งนะ มันสิเป็นซับแบบไปหนึ่ง
เพิ่นเลยมาสมัยลุงบัดโอ้ย มาแล้วอีกผู้หนึ่ง
เอาไปเลย เอาฮันนี่เอาฮันนี่ฟังเสียงคืนคืนฟ้า คืนคืนฟ้าบนฟ้าลมอวยตีกับบุญกฐินนอละแม่นมาลำมาลับมาลำมาลับหมู่เฮาเตรียมพร้อมมีมาแล้วโบราณกันกล่าวหอด3 เดือนผ่าน ผ่านผลมาสู่อย่างโยนานเฮาทุกบ้านวันออกพรรษาเวลามวนกันงั้นกลุ่มสามได้แล้วของกินไตมาดอกญาติพี่น้องคุณนาสู่คนเบิ่งจนเห็นหมู่มาลายเสียงกองยาวแห่กันเวียนล้อมเสียงเทียนจ้าน้ำตาไหลหยาดแม่นมาเลี้ยงให้แจกสองงาม เมื่อข้ามปุ่นผ่านมาถึงวันคำหนึ่งลำของแฟนของอายรอวันนั้นพรรษาลาเลือกแฟนบักอายไม่อยู่สาย รอพี่รอวันนั้นไม่มา รอการดา3 เดือนเลื่อนผ่านเข้ามาพี่ยูโรนั่งกุม หลุมรอรักกันดาพี่รอเจ้ามาเจ็บปวดตาแสนทรมาน รอพี่รอน้องนาง3 เดือน วันปีเกิน3 เดือนมาผ่านมาผ่านมาผ่านบ่สงสารกะละแม่นพี่อายพี่อายชายมีคู่ครองหรือว่าน้องมีไม่มาแทนว่าน้องมีไม่มาแทนแฟนเมืองกรุงเคยสูงเกินลำเป็นกระบายชายล้อหลับตาผู้สาวลอกอายวันนั้นบ่ มา ออกพรรษาพี่มารอจนนั่งเสือรอแล้วพี่ก็ไม่เจอเสียใจเสมอไม่มีวันลืม ซึมนั่งซึมน้ำตาไหลนองเมื่อมองไม่มีแฟนพี่ถูกหลอกแล้วนะคนดีถูกหลอกแล้วนะคนดีออกพรรษาปีนี้ไม่มีแฟนเราออกพรรษาปีนี้ไม่มีแฟนเรา โซ กันได้ โซ กันได้กันเอากับแผลกันเบาบอนแน่บอนแน่บ่แน่อุดีพนอพนองเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าเอ้ยเด้อนางเด้อ
โอ้ย ลูกเหรียญมาแค้นแค้นกับเป็นแค้นแดงมันถือใจแม่ครับเดี๋ยว
เอาอวยหามังลงบาทนี่
เออ
เต้ยเต้ยเต้ย
โอ้ยเต้ย
เต้ยหามังลงไหม
หมอลำ หมอลำก่อนบัดเราคนต้องเต้ยเอาเต้ย
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาลืมร่างกายสาวจันชื่นชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันนั่งควรสูบต้มเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลายามเขาป่านี้นั่นไว้นอสาวจันเจ้ากังกบสองให้เขามองจบระเบิดทุกตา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 เห็นแล้วแม่ซึ่งนี้ไอ้คนวังหลีคอยเตือนคอยห้ามสาวจันก็งามเจ้าเขียนให้ปีเขากินแล้วนี่นางโกพ่อวอพ่อวอไอ้พ่อวอพ่อวอแล้วเขาหย่อจังแม่สมพ่อบอกพ่อต้มสมใจไอ้พี่หัวอกเจ้าพี่สมใจฉันหัวอกเจ้าพี่สมใจอายสมใจอาย พอใจหรือยังสาวจันหรือฝันหาชายคนใหม่ หอยหัววันชวนให้สงสารเฝ้าบ้านน้องนับวันจะใหญ่ ไปเห็นเขากะแห่งคิดสั่ง นอนมั่งเจ้าว่ามองหัวใจไปสั่งว่าไปเอกกันละเสือนนาสาลาเปลี่ยนคนเก่าสาวจันเลยอายนี่บ่อยากเบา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 ให้เธอเศร้าแม่นมองไม่อยากทำลองเพราะน้องอ่อนเจ็บเพราะน้องร้องเพียงหัวใจ ช้ำกูน้องน้องพี่หัวใจช้ำ หัวใจช้ำ
เมื่อยปวดแขนบ่
นะ
มันหนักแขนไหมครับ
แค่นบักนักอีเลีย
น้องยูโรคือล้ำมวนแท้
แก้มสีแดงอะนะ
เมียกะบัง
แขนแดง
เอาอะไรกันเนี่ย
เขามาเบิ่งน้องแหม่
เออก็มาดูก็ไม่เป็นไรจะมาบังอะไรแม่
อ่ะบัดนี้มานะบัดนี้
เอาพี่มานะมาเลย
นั่ง
มาลำ
เอาจะว่าถอ
มา
<laughs> มา
ได้อยู่บ่
ลำสู่ฟังแหน่
พี่มานะมาลองดู แต่ว่าที่จริงผมต้องรำแคนคีย์สูงกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้มัน
ฮะ
บ่ทันได้ลึงเสียงแคนไง
สิถือขี้อยู่บ่นี่แม่
นั่นไม่ถือจุดตัวหูว่าขี้อยู่
อารมณ์ อารมณ์
ต
เออ
อารมณ์
ามผมเด้อ
ตาม
ละจังว่าโนนาย
เดี๋ยวของตามแค้นตัวก็ลองเทียบบ่ก่อน
เอาเคนเอาสักก่อนเอา
เออมันเป่าก่อนตัวเจ้าของจะได้วัน
นั่น
เคนเป่ามาโหลดผมจะไปรับเคนเนาะ
เออ
นั่น
เออ
โอ้โห
โอ
บอกเขาเอาขึ้นเลยเด้อ
้
ละจังว่าโนนายละจังว่าโนนายผู้สาธุสาจังว่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมพร้อมใจอาประเสริฐพุทธกะเลิศนำมากำกำงำพระสังฆังละสังฆังปอมคำปอมคำให้มานามโยมาสมองกาหาลำไว้ลูกกำลูกกำละคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูทั้งหลายกูทรงสิทธิ์ในซอยมาปกป้องนำสมองของข้าพญาดีคำขีพระกูโอดาบานทั้งสี่ ทั้งสี่ธรณีนั่นน้ำอีนางน้อยเมฆาลาบุญพายินแม่นอยู่ฟ้าอยู่ฟ้าให้สอดส่องสอเลยยังอภิบาลนำใส่ให้ว่องไวปานน้ำเทวดาบะเกิดได้กลมแสนสำแสนสำนำรักษาไปมองของห่วงขาดค่าให้เว้นบ่แม่นแก่ข้าแก่ข้าออกข้าแปลงข้าให้น้ำแนวความคิดตกใจไปนะ โอ้ยมันลืมแหม่
โดนแล้วนะ
อาสามีเราบอกแค้นเพราะเป็น กติกาตั้งฝากไป
มา
โอ้ย
กันแล้วกัน
เดี๋ยวอาจารย์บอกลูกไหม
ลงกับบ่มีมันลงเนาะ
ลงเลย
หักหักกี่เดอยู่
เอาไว้ให้เพื่อนมันค้าใจไว้แม่เพื่อนจะได้ฟังอีกก็ได้
บ่แย่หน่อยมันก็ให้ลงแหน่
บ่ได้ล่ำโดนไป
ก็บ่ได้ล้ำดุลละครับแต่แกนบ่ได้ไปล้ำคอเขา ก็นอกนั้นก็
อืม
รับของเขามันลำแบบนี้ดิ
สอบ บอกกันเฮาไปนี่ครูเพิ่นสอนเฮาดีแม่
เด้
ครูเพิ่นจะสอนเฮาล้ำพวกผมก็ไปอยู่วงโปงลางแน่แล้วก็ไปล้ำคอเขานำครูเพราะว่าหาประสบการณ์นะครับ
อืม ครับ ครับ
ว่าดู
เพราะเป็นคน
ว่าดูมันสอนหลายอย่างเดี๋ยวพูด
มักร้อง
บัดนี้เฮาบ่ได้ไปโดนแล้วเฮาบ่ได้เว้ามันบ่มันก็ลืม
ยังไม่ดีเลย
แม่นครับเฮา
เฮาบ่ได้ท่อง
แม่น แนวทางมันบ่ได้เว้าบ่ได้ท่องตลอดเนาะครับ
แม่นเพิ่นนี่ล่ะว่าของเก่าบ่เราก็ลืม
ห่วยบ่แม่น
บอกก็ผู้เฒ่า
เอาอีหลีครับ
บ่แม่น 3 ปีแล้วบ่
พุ่นน่ะคัน3 ปีแล้วพุ่น
อ่ะ
ได้ยังลืมปีต่อปีเนาะ
อีหลีเด้อครับ
ลืมปีต่อปีอีหลีฮอดน่ะก่อนลำปีไก่ก็คือจำบ่ได้แล้วปีนี้ครับเป็นจั่งซั้น
มันเป็นธรรมดาของ
ต้องโละออกต้องโละออก
แม่น
คนที่อายุหลาย
ทุกๆปี
ลูกออกแล้วฮักอาจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
แม่นรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาโละออก
อ๋อ
แล้วก็ลืมบัดนี้
ที่จริงก็บ่อยากโลกออกแล้วแต่มันลืมหั้นนะ
แม่นมันลืมแต่ว่ามันถึงได้ต้องได้ท่องดูๆไง
บ่แม่น เออ
แม่น
แต่ขนาดเพลงเขาก็ยังหน่อยๆก็ยัง
จำ ขนาดก่อนไว้คุยจะกองกันยังลืม
แม่น
นั่นแหละ
ลืมครับ
หลายก่อนแฮ่งเพิ่นสอน
อายุหน่อยๆก็ยังลืมเป็นเนาะ
ลืมนี่ครับ
ของแค้นยังลืม
ฮอดนี่ลำอยู่เบิดปีนี่แต่ว่าปิดวงก็ยังลืมคือเก่าอยู่
อืม
มันเป็นคนยังเป็นคนขี้ลืม
แต่ก่อนบอกแม่ ทองก่อนล่ำถ้าล่ำได้แล้วได้เลยเด้
ฮอดบ่แล้วนี่
คิดว่ายังไงก็ล่ำได้เลยแต่ว่าบัดนี้มันมาเปลี่ยนทำนองมันเปลี่ยนอันนั้นหลายเด้มันก็
แม่น
นั่นล่ะครับ
เลยลืม ก็ได้ สมัยตะกี้เนี่ยกันท้องแล้วแล้วเสียเดียวนี่ได้นั่น
แม่นอยู่
ยังดียังซะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหลายอย่างก็ว่าล่ะเพลงมันก็หลายทำนองเด้สมัยใหม่
แม่นครับ ซุมื้อเทิงเพลงเทิงเพลงเทิงหยังเข้ามา
ซับกันบัดนี้
เทิงเรื่องราวต่างๆแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้แบบสมองมันบ่ค่อย
เออ นี่มันบ่คือแต่กี้เนาะลำ
แต่ว่าก็ถือว่าเสียงดีอนาคตดีทั้งสอง
เนาะ
ประสบการณ์ ก็สิเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ
แม่นครับผมก็จะฝึกไปเรื่อยๆ
นั่นดิ
บักหลาก็เก่งเก่ง
ในการ
อีหลี
น้อยๆก็ลำเป็นเนาะ
จะพยายามกู้ขึ้นมาครับ
มาดเพิ่นได้ได้ไหม
แม่นครับ
เพิ่นพูดได้ไหม
ผมนี่ติส่ำนี่ผมบ่ทันได้เป็นป้าเป็นหมอกอิหยังอยู่นี่
เออ อายุเท่าไหร่ก่อน
บ่รู้เรื่องอยู่
15 ปีครับ
นะ
15 ปีแม่เขาก็หัด
บักหลา
ผมหากำลังเข้าวงการ
ร้องเพลง เออ
ฮู้บ่ว่าอ้ายนั่น
กำลังหัดร้องเพลง
มักกว่าที่บักหลาเกินแฮง เพราะว่ามักที่เมียเราเกินก็เลยเกินตาม
โอ้
อีหลี
โอ้อันเพลงอันบ่อันเพลงอิหยังก็คือเพลงอิบ่นั่นอันเจ้า
วัน
มักคัก
วันเดี๋ยวพอ
แต่ว่าเจ้าของร้องบ่ได้เพราะเจ้าของว่า
มัก
ที่จริงอ่ะผมก่อนนี่ผมบ่เคยจับบ่เคยต้องเลยแต่พัดผมเข้าวงการหมอลำจั่งซี้ล่ะ
แม่นบ่
อันนี้หัดรับเจอ
แล้ว
อืม
อยู่เท่าไหร่
บัดนี้ผม ก็เห็นคนอื่นเพิ่นร้องเปิดตัวแล้วมันม่วนแต่ว่ามันสิสับตอนยากก็คือสับก่อนทางหลังก่อนจบ
อืม อืม
สับเข้าลำเพลินเข้า
อืม
แต่ว่าก็พยายาม มื้อนั้นคิดอยากได้อีหลีคิดอยากร้องเพลงนี้ให้ได้
อืม อืม
นั่งบ่พอมื้อจับจ้องอยู่กับพ่อยุทธอยู่กับอีแม่
ดึกเอาจนได้แม่นบ่
แม่นครับเลือกเอาจนได้ในมื้อเดียวเลยเพลงนี้จากบ่เคยจำ
แม่นเด็กน้อยมันจำง่าย
แม่นมันคือกัน
ผมนี่ติคันบ่ฮอดไล่ต้อง3-4มื้อขึ้นไปแต่ละเพลงนี่นี่
ก็
เราเรียกว่า3-4 มื้อแล้ว
มันแนวคิดหลายเด้มันบ่คือแต่กี้เด้แต่ส่ำนี้มันทันได้มีความรับผิดชอบอิหยังมากมายนะแหม
เออ สมองมันว่าง
ซุมื้อนี้โอ้ยหนี้มันคือหลายแท้น้อมันคิดพ้อหนี้พ้อหยังไปหลายเนาะ
แต่ก่อน อ้ายคือกันดีแต่ก่อนน่ะอยากมาค่ะอยากมาอันแบบแต่ก่อนก็ยังเรียนอยู่อยากมาแต่จะเอาเพลงหยังมาก็เลยเอาเพลงคือน้องสมอหนึ่งมา ว่า
อืม
เพิ่นเจ้าของเพลงเพิ่นก็เสียไปวังอันนั้นเนาะผมก็เลยเลือกที่จะหยิบยกกันมาร้อง
ปกติ บ่ ปกติผู้ใดก็ร้องได้บ่เพลงนี้เนาะพระเอกหมอลำต้องร้องได้ทุกคนจังซี่นะมันเป็น
แม่นครับมันเป็นเพลงส่ำเป็นเพลงคู่กับหมอลำไปแล้ว
เออ เออครูกับหมอลำ
เอาหมอแคนก็เก่งอยู่ดอกหมอแคนก็
บอกแค่แต่เก่งเก่งดิ
เก่งเก่งโพดโพอยู่ดอก
มันเก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่ง
เป่าได้เบิดเอาโลด เป่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปได้เบิดเอาโลด
เนี่ยบอกเรื่อง เนี่ยเอาผู้ว่า บ่เดี๋ยวมาเป็นคน
แม่นครับไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ถือแคนเป่าได้เบิดแหม
โอ้ยม่วน
ว่าเก่งอยู่หลายๆทำนอง
ไปอยู่น้ำข่อยเด้อเจ้า
อายุเท่าไหร่หมอแคน
22ครับ
หน้าเฒ่าซื่อๆดอกหน้าเฒ่าซื่อครับ
ว่าบาปอายเรา
อ๋อท่านนี่บ่
เอาก็ธรรมดาล่ะเขามัน original
อะไร
original
อายุเท่าไหร่ครับ
น่ะ
นะ
ห้วย28แล้ว
บือ บือ เป็นบ่
แม่นบ่นะ แม่นบ่นะ
คือบอกไวเด็ก
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมกันแล้วกันครับขอบคุณน้องๆนะครับมาสร้างสีสันให้
คือบอกแง่ มีสองพระเอกจ้ะ
ได้เฮ็ดคอนเทนต์นำที่จริงเพิ่นบ่ได้ว่าสิตั้งใจมา
แม่น
เฮ็ดคอนเทนต์ดอกเพิ่นแต่มานั่งลำซื่อๆนี่ล่ะ
เออ ได้ยินดิ
บ่
เขาเห็นเขาก็
ได้ยิน ก็เลย
ถ้าแม่นเฮา
ได้ถ่ายคลิป
ทายเลย
มีโอกาสแล้ว
พอดี
จ้ะขอบคุณนะครับ
เฮาเอาลำซิ่งเอาลำก่อนจังซี่มาประยุกต์
ขอบคุณหมอแคน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณผู้เจ้าของคอนเทนต์
เอา ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้บ่าวหน่อยสองคนนี่พร้อมหมอแคน
ขอบคุณสองศิลปินค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับฝากแค่ด้วยครับ
พร้อม
ไปแล้วค่ะ
ครับ
เด้อ
ไป
ครับผมเอาฝากไหมล่ะฝากไหม
ฝากน้องมานะแล้วก็น้องยูโรแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะครับฝากซอยดันซอยเชียร์
ยูโร ครับเอาฝากแน่หมอแคน
เห็นดูอยู่ฝากตานันพลด้วยนะครับพี่น้อง
ฮะ บุ้ย
ไปค่ะแยกย้าย
ฝากน้ำ
เอาครับ
ค่ะ
ครับ
แยกย้ายครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยัง